อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุค่ะพ่อท่าน สาธุค่ะ เจริญพรโยม สวัสดีพ่อท่านนุ้ย ไม่ทราบว่าที่ท่านบวชนี่ เพื่ออะไร ตัดแล้วถึงทางโลก หรือว่าอกหักเพราะรักชี หรือว่าอกหักเพราะรักเมีย หรือว่าตรึงในรสพระธรรม ที่ว่าถูกกะถูก ที่ว่าผิดกะผิด แต่อย่าแหลงกวนตีนพระ ถ้ากวนตีนพระอีตกจริง ปะ ลาพี่เลยพกปืน ไม่เกี่ยว เก็บสิ ตกลงบวชเพราะอะไร บวชเพราะอยากดังเหมือนมหาสมปอง เหมือนหลวงไพรวัลย์ พอดังแล้ว พอคนติดตามเป็นล้านแล้ว สึก สึกไปทำไร สึกไปไลฟ์สด โอ้ย แบบนี้ที่มาก ที่ศาสนามันได้เรียมปลายเข็ม จะบวชปานนี้อย่าบวชเลย เห็นดูชาวบ้านนี่ก็มานั่งยกมือไหว้ ตักบาตรมาทุกเช้า ยกมือไหว้ท่วมหัว ท่วมหัว แต่พระหัวเท่าวันนั้น อาตมาแหลงเล่นโยมเออ จริงๆ แล้วอาตมาตรึงในรสพระธรรม ที่แหลงกันหยอก หยอกนี่จริง ที่หยอกได้เพราะเราเพื่อนกัน แต่ถ้าปานนั้นเข้าใจ ความดังนั้นมันไม่คงที่ แต่ความดีที่คงทน แม้หลังต้นเขาก็ยังเอาไปเผาไฟ สาธุ อันนั้นมันต้องปานนั้น ก็เรียกว่าชัดเจน พี่เณรบุญ มึงต้องสำรวมมั่งนะเป็นพระ ค่ะ ว่าพรือละโยม พอดีว่าแฟนฉันนี่ค่ะ เขาที่ไปมีผู้หญิงคนอื่น เขาจะทิ้งฉันแหละค่ะ พ่อท่านพอมีคาถาอะไรมัดใจให้ผัวกลับมาหาฉันมั่งอะคะ ความรักแค่ผงธุลีโยมเออ รักแค่ไหนก็ไม่ทุเลาให้โยมไปกินทุเรียน ไปกินไส้ทุเรียน มันจะได้ทุเลา เพราะความรักของคุณโยม เปรียบเสมือนควายเขาหัก พันพรือคะพ่อท่าน รักเขาข้างเดียว อาตมาจะให้คาถาไปนะโยม ค่ะ ทน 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 โอ้ย ดิฉันทนเลยค่ะ จาน ว่าจานเหมือนตะลงต่อยเนาะ <laughs> เวลาอ้วนสำรวมมิตร มึงอย่าอันได้เด็ง กูบวชแล้วกูจริงเขาเจ็บแบบเราแล้ว ว่า นะ ว่าพรือโยม บ้านดิฉันไม่ไหนจะมีผีไหมคะ หมาหอนทุกคืนค่ะ พอท่านว่าหมาเวลามันหอนเนี่ย มันเตียวก่อนหรือหอนก่อนล่ะคะ มันยิ้มก่อนเลยโยม มันค่อยๆ ยิ้ม ค่อยๆ ยิ้ม แล้วมันค่อยๆ หอน ค่อยๆ หอน อ๋อค่ะ วันโยมมีผี เดี๋ยวอาตมาให้หมอปลาไปจัดการให้ ว้า รัตนา พระจะลงโทษแก รัตนา พระจะทำโทษอย่างหนัก โอ้ ไม่สำรวมมิตร มึงอย่ากวนแหละ โยมเออ ฟังเทศน์ อาตมาจะเทศน์ให้ฟัง ผลประโยชน์ถ้าลงตัวโยมเออ ถึงชั่วก็ว่าดี ผลประโยชน์ไม่มี ถึงดีก็ว่าชั่ว ผลประโยชน์เข้าตัว ทำชั่วได้ทันที ขัดผลประโยชน์ดูสิ ไม่มีดี มีแต่ชั่ว สาธุ สาธุค่ะ สาธุค่ะ เจริญพร การเดินทางหลายพันลี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายเกือกตราช้างด้าว โยมเออ เรียนยัติปน ฟังเน่งๆ อย่ากวนตีนพระคุณเท่ง ป่ะ ไปอาตมาจะอทินนา อทินนาห้ามฆ่าสัตว์ อสุราเมรยมัชฌะ ห้ามไปลักทรัพย์ รวยเลย ผิดแล้วอัน พอบวชไม่นานทีผิดมั่งถูกมั่ง อย่ากวนดา คืนในยามยังเลย นะมะอะอุ โลตัส แมคโคร บังกะโล ให้ฝรั่งเช่า พุทโธทายะ นะโมพุทธ อดพฤหัสไม่อด ศุกร์อด เสาร์อด อาทิตย์ไม่อด กันคนมาวัดก็ไม่อดแหละ เอ้ย จบ โอ้